สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand อีกแล้วนะครับผมคลิปนี้ผมมีคาตานะ T สิบ นะครับเป็นโซจิฮามอนขัดใสนะครับผมโอเคครับเราตามมาดูกันเลย จะเป็นเล่มนี้นะครับเล่มนี้จะเป็นคาตานะนะครับขนาดคาตานะหนึ่งร้อยสามเซนติเมตรนะครับฝักดาบจะทำด้วยไม้นะครับทำเป็นลายหินอ่อนแบบนี้นะครับแล้วก็มีเขาควายสีทองเหลืองเหลืองทองกันกระแทกสามจุดนะครับโอเคครับดูรายละเอียดของฝักกันก่อนนะครับ สวยงามเลยนะครับเป็นลายหินอ่อนสีขาวดำนะครับพันด้วยผ้าซาจิโอเส้นใหญ่สีน้ำตาลนะครับมีเขาควายกันกระแทกนะครับเป็นเขา รูร้อยเชือกนะครับเป็นสีเหลืองทองนะครับสะดือจะเป็นสีทองแบบนี้นะครับเนาะ มีเขาควายกันกระแทกตรงนี้อีกนะครับ เห็นไหมครับสวยงามเลยนะครับ ดูด้ามจับนะครับด้ามจับจะทำด้วยไม้นะครับหุ้มด้วยหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับสองหมุดไม้ไผ่นะครับแล้วก็พันด้วยผ้าสีน้ำตาลเข้มนะครับหรือน้ำตาลดำนะครับเนาะ เป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแบบนี้เนาะไม่ใช่สีดำนะครับน้ำตาลดำนะครับ โอเคครับ ดูชุดสึบะและชุด fitting นะครับตัวนี้จะเป็นทองแดงนะครับเป็นทองแดงนะครับ แล้วก็ทำเป็นลายเสือนะครับ ลายเสือแบบญี่ปุ่นนะครับเห็นไหมครับ จะคงความเป็นเสือของญี่ปุ่นนะครับ โอเค สวยงามเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเสือนะครับ นะครับ สวยงามเป็นเสือหมอบนะครับ เป็นพยัคฆ์ซ่อนมังกรหมอบเนาะ <laughs> โอเคครับเรามาดูใบดาบนะครับ โอเค ใบดาบนะครับใบดาบเล่มนี้จะเป็นเหล็ก T สิบ นะครับไม่มีร่องเลือดนะครับ ฮามอนก็จะเป็นโซจิฮามอนนะครับหรือว่า ฮามอนโซจิขัดใสนะครับ โอเค สวยงามเลยนะครับปลายดาบลับคมหักมุมคิซากิแท้นะครับ สวยงามเนาะ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เป็นโซจิฮามอนนะครับ เปิดคมแล้วนะครับใช้งานได้จริงนะครับเป็นเหล็ก T สิบ นะครับเหล็ก T สิบ คุณสมบัติของเหล็ก T สิบ ก็จะแข็งนะครับคมนานนะครับรักษาคมได้ดีนะครับคมสุดๆเลยนะครับ ฮาบากินะครับฮาบากิจะเป็นทองเหลืองนะครับประทับตาโนบุนากะแบบนี้นะครับเนาะ เป็นอ่า แกะลงไปเลยนะครับในเนื้อฮาบากินะครับเนาะเป็นสีแบบนี้นะครับสวยงามนะครับเชปะจะเป็นทองเหลืองนะครับแบบนี้เนาะ สวยงามข้างในจะเป็น ลายมังกรนะครับ เป็นทองแดงนะครับลายมังกรสวยงามเลยนะครับ โอเค เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับ เล่มนี้ราคาอยู่ที่ หกพันสองร้อย บาทนะครับผมเหลืออยู่ สาม เล่มนะครับ แบบนี้เหลืออยู่ สาม เล่มนะครับ หกพันสองร้อย บาทนะครับ อ่าเป็นเหล็ก T10 นะครับ T10 ที เอช นะครับ หรือว่าโซจิขัดใสนะครับผม โอเคครับ ที เอส หรือเปล่า เป็น T10 SH นะครับ เป็นโซจิขัดใสนะครับเนาะโอเคครับ ฝักดาบจะทำเป็นสีแบบนี้ มีเขาควายกันกระแทก สาม จุดนะครับ พันด้วยผ้าซาจิโอสีน้ำตาลนะครับ ด้ามจับหนังกระเบนแท้สีขาวนะครับ แล้วก็พันด้วยผ้าสีน้ำตาลดำนะครับ โอเคครับ แล้วแพ็กเกจก็จะมี เป็นกล่องบุปผานะครับ กล่องบุปผาแบบนี้นะครับเนาะ กล่องบุปผาแบบนี้นะครับ เปิดมาก็จะมีใบรับประกันนะครับ ใบรับประกันหรือว่าใบ cer นะครับ จากโนบุนากะนะครับ ก็จะระบุชนิดของเหล็กนะครับ เป็นคาร์บอน T10 นะครับ SH นะครับ หรือว่าโซจิขัดใสนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์โนบุนากะนะครับ แล้วก็ปีที่ผลิตนะครับก็จะเป็น สองพันยี่สิบ นะครับ ประทับตาโนบุนากะ แล้วก็จะมีใบดาบตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วก็จะมีน้ำมันโซจิไว้รักษาใบดาบนะครับผม โอเคครับ ทั้งหมดนี้ราคาเพียง หกพันสองร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศนะครับผม ตอนนี้เหลือเพียง สาม เล่มเท่านั้นนะครับผม ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับผม โอเคครับ วันนี้ Samurai Thailand จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ติดตามคลิปต่อไปเล่มต่อไปนะครับ ว่าผมจะรีวิวอะไรนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับ